สวัสดีครับ เพจ Saranrom Coin Fc นะครับ คลิปนี้ผมมาทำคลิปสั้นๆนะครับ จะพยายามไม่ให้เกิน ห้า นาทีนะครับ ดูคลิปให้จบนะครับ จะได้เข้าใจกันนะครับ ก็จะมาทำคลิปแนะนำเหรียญสองรูปแบบนะครับ ที่รับซื้อนะครับ หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะครับ มีทุกราคานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ คลิปนี้ผมจะพูดถึงเหรียญในรูปแบบนี้นะครับ มีหลายๆท่านหลายๆคอมเมนต์ เอฟ ซี ส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจนะครับ เหรียญในลักษณะแบบนี้รับซื้อแบบไหนนะครับ ปกติแล้วเหรียญพวกเนี้ยเขาจะเรียกว่าเหรียญสิบบาท สองสีวาระต่างๆนะครับ อ่านี่นะครับก็คือในมือผมเนี่ยก็จะเป็นวาระปกติทั่วไปนะครับ พบเจอกันบ่อยๆ เหรียญแบบปกติผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับอ่าเหรียญปกติยังไม่ได้รับซื้อนะครับ แล้วก็คราวนี้เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนนะครับ คือเหรียญรุ่นเนี้ยนะครับ หลายๆวาระทุกวาระเลยทั้ง หกสิบเอ็ด แบบ หกสิบเอ็ด วาระนะครับ เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเหรียญปีกาญจนาภิเษกนะครับ มีสอบถามกันว่าเนี่ยผมมีเหรียญพระเศียรตรง รับซื้อไหมนะครับ เหรียญแบบนี้ถ้าเกิดว่าเป็นพระเศียรตรงยังไม่ได้รับนะครับ เพราะว่า เหรียญพวกเนี้ยเหรียญมันพระเศียรตรงหมดนะครับ เนี่ยวาระนี้ก็ตรงเห็นไหมครับ แล้วก็ วาระนี้ก็ตรงนะครับ คือเหรียญวาระแบบเนี้ยจะเป็นพระเศียรตรงหมดเลยนะครับ เช่นเดียวกับเหรียญปีกาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับ อันนี้เบสิกพื้นฐานเลยนะครับ ต้องเข้าใจอันนี้ก่อนนะครับว่าพื้นฐานของเหรียญปกติทั่วไปเหรียญวาระแบบนี้เป็นแบบพระเศียรตรงทุกเหรียญนะครับ ใครที่มีพระเศียรตรงแบบนี้คือยังไม่ได้รับซื้อนะครับเนี่ยตรงทุกเหรียญตรงทุกวาระนะครับ แล้วก็มาดูวาระที่ใกล้ตัวเราที่สุด โอกาสพบเจอมากที่สุดนะครับ ก็คือเหรียญกาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับแน่นอนนะครับเหรียญนี้เป็นพระเศียรตรงแบบที่รับซื้อก็จะต้องเป็นเหรียญพระเศียรกลับนะครับเหรียญวาระต่างๆเหรียญสิบบาทสองสีวาระต่างๆนะครับทั้งหกสิบเอ็ดแบบหกสิบเอ็ดวาระรวมทั้งปีกาญจนาภิเษก ไม่ได้รับซื้อแบบพระเศียรตรงนะครับรับซื้อแบบที่เป็นพระเศียรกลับนะครับราคารับซื้อห้าร้อยถึง สองพัน บาทแต่ว่าจะต้องเป็นเหรียญในรูปแบบของพระเศียรกลับนะครับอ่าอันนี้เข้าใจนะครับผมพยายามอธิบายให้เข้าใจมากที่สุดนะครับเหรียญในรูปแบบแรกในคลิปนี้ที่ผมแนะนำก็คือเหรียญสิบบาทสองสีวาระต่างๆถ้าเกิดว่าเป็นพระเศียรตรงยังไม่ได้รับนะครับรับซื้อแบบที่เป็นพระเศียรกลับเท่านั้นนะครับ